ตอนนี้ก็คือมาทานอะไรนะ
ปิ้งย่าง
ปิ้งย่างคุณยีนกับคุณแอน
ที่อีแทวอนค่ะ
ที่อีแทวอนนี่อันนี้เป็นไวน์ข้าว กินแล้วก็
เดี๋ยวจะเปิดละจะเปิดละ
เปิดเดี๋ยวคุณแอนจะเปิดให้เรา
ของว่าทำอะไรวะย่างเหรอย่าง
ดู ใช่ผักเอามาย่าง อันนี้จะเป็นเนื้อนะคะ แต่ว่าจะเป็นคุณยีนกับคุณแอนที่ทานเพราะว่าพี่เติ้ลก็จะไม่ก็จะมีอาหารนี่เอ้ยผักอันนี้อร่อย เหมือนเป็นแบบผักยำอ่ะอร่อยอร่อย
ร้านนี้
เราจะกินรสชาติของไวน์อ่ะวันนี้จะทาปากสีดำนิดนึงเป็นวันฮาโลวีนนะคะ
ย่างทั้งอันเลยเหรอ อันนี้ย่างทั้งอันเลยเหรอหรือว่าตัด
เราต้องทาปาก
อันนี้เอาขึ้นเลย
เนื้อเขาก็จะให้มาเป็นชิ้นๆเลยอย่างนี้
อ๋อย่างทั้งอันเลยวะแล้วก็ค่อยตัด
อ๋อแล้วก็วาง
ให้ทุกคนเสิร์ฟด้วย
นี่พ่อค้าแซบ
วิดีโอ Yes video say hi ไม่เห็นหน้าเขา
อ่ะ
What's your name?
อันนี้เป็นพ่อค้าแซบอีกคนหนึ่งนะคะโอเค
ไวข้าว
เดี๋ยวเรารอชิมรสชาติของไวน์ข้าวดูว่าจะเป็นยังไง
นี่นะคะ
เราต้องกินใส่ถ้วยอย่างนี้
เกาหลีค่ะ
นี่ เดี๋ยวต้องชิม
ซุปโอเค
อันนี้เป็นซุป อ๋อ อะไรนะคะ เรียกว่าเทนยังชีเอะ อ่าฮะเชนยังชีเอะอันนี้กินไว รสชาติหอมกลุ่มกลิ่มมาก
หอมไหมอ่ะอันนี้กะเพรา
เดี๋ยวเราจะชนกัน ชนแก้ว
ชน
ชนถ้วยเรียกว่าชน
แก้ว
ชนถ้วยเอ
ถ้วย
ทำไป
ทำไป
อคำไป
แล้วเวลากินก็ต้อง
เป็นไง
ยก
ยก
เมา
อ้า
อร่อยไหมอร่อยไหมเนี่ย
อร่อย รสชาติได้อยู่
ก็จะอยู่แค่ที่ปากอ่ะ
ก็เหมือนข้าวหมากบ้านเราอะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่รสชาติเขาจะ
เหมือนนี้ป่ะ
อารมณ์แบบสาโทด้วย
อะไรนะสาโทเออ
นุ่ม เออนุ่มๆหน่อย
เออ หวานหวานเปรี้ยวๆนิดๆนะ
หวานหวานเปรี้ยวๆนิดๆใช่กินง่าย กินง่ายค่ะ
มาเกาหลีต้องมาลองนะคะ
นี่ มันก็จะมีเนาะในละครเกาหลีทั่วไปหนังเกาหลี
ใช่ค่ะ
นี่สองคนนี้ก็คือเขาไปตามเขาเป็น FC กันอยู่เขาไปตามมา
ไปตามผู้ชายทั้งวันเลยค่ะวันนี้
ไปตามผู้ชายมาค่ะ
ทั้งวัน
อือฮึ
โมงยันแบบเพิ่งจะได้กินข้าวเย็นปลาเนี่ย
6 โมงอ่ะตามแล้วแบบตามแบบเจาะลึกนะ คือเหมือนกับเจอทัพกองทัพนักข่าว
คนนี้ได้จบค่ะได้จบ
แล้วก็เจอแบบทั้งนางเอก
ได้จบ
ไปหลายทีเหมือนกัน
พระเอก เอาง่ายๆเจอทั้งกองอ่ะ
เจอทั้งกล้องเลย ติดใจ แล้วเดี๋ยว ไปไหนเดี๋ยวมาอัพคลิปไปดูอีกรอบค่ะ บ๊ายบาย